เด็กๆของเรานะคะจะเป็นเด็กที่ทางบ้านมีฐานะยากจนเกือบ 100% นะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยหลักเกณฑ์ที่ทางทีมงานให้มานะคะยากจน เรียนดี มีกิจกรรมเด่น แล้วก็มีจิตอาสา น้องที่ได้รับการคัดเลือก 2 คนนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าเด็กทั้ง2คนนะคะ ก็มีจิตอาสาที่มาช่วยงานนอกเวลานะคะ ของโรงเรียนอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านกาแฟนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลง เรื่องของดนตรีสู่อาชีพนะคะ น้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการฝึกทักษะอาชีพทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีจิตอาสาในการดูแลน้องๆที่หอพักด้วยนะคะ
คืออิ๋วตั้งใจที่จะให้ทุนการศึกษาน้องๆบ้านละ 3,000 บาทที่อิ๋วช่วยไว้ แล้วก็วันนี้มีพี่เต้อะค่ะเขาเข้าไปสำรวจที่บ้านน้องๆมาก่อน อิ๋วก็ได้เล่าให้พี่ที่สนิทกันนะคะ แล้วก็มีพี่ทีมงานช่วยเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ 4,000 บาท ก็คือได้บ้านละ 7,000 บาทนะคะ ที่จะช่วยน้องๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ Sita Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนผาขวางวิทยานะคะ คนข้างๆอยู่นะคะ คือครูเก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภารดาล้านกันทานะคะ หรือเรียกว่าครูเก๋ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวบ้านของนักเรียนที่อยู่ห่างไกลจากโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนที่ได้รับทุนจาก Sita Channel นะคะ บ้านของเด็กๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมกันนะคะ
ครูเก๋คะ หลักการในการที่ครูเก๋คัดให้นักเรียนได้รับทุนนะคะทำไมถึงเลือกเด็กสองคนนี้คะ
ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนเลยว่าทางโรงเรียนเราเนี่ยจะทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เราจะไปเยี่ยมบ้านของนักเรียนทุกคน แล้วทำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนทุกคนเจาะลึกเลยก็คือเด็กคนนี้บ้านผู้ปกครองมีพี่น้องกี่คนรายได้เป็นยังไง สภาพครอบครัวเป็นยังไง ส่วนเด็ก2คนที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นเด็กที่มีฐานะค่อนข้างยากจนมาก แล้วมีปัญหาครอบครัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพการเป็นอยู่ที่บ้าน การเงินการงานของผู้ปกครอง มันลำบากไฟฟ้าก็ไม่มี ไฟก็ดับบ่อยอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยเสถียรเราเป็นส่วนเล็กๆในการที่ช่วยเติมเต็มชีวิตเขา
ค่ะ
พอเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้น พอเห็นเขามีรอยยิ้ม เราก็อิ่มเอมใจ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกสุขใจตาม
ค่ะ
ที่พีคที่สุดของบ้านน้องคนนี้ก็คือบ้านน้องไม่มีห้องน้ำใช้
สวัสดีค่ะ
ก็พออยู่ได้เนาะ ก็ลำบากนิดนึงแต่หนูก็ชินแล้วใช่ไหม
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วนะ
15
15เป็นสาวแล้ว
ถ้าไปเรียนต่อนี่หนูไปเรียนได้ไหม
ก็อยากเรียนต่อ
แต่มันแล้วมันติดอะไรอยู่เหรอถ้าเกิดว่า
ก็ ไม่มีคนทำข้าว
ไม่ให้ทำกับข้าวให้แม่ ยังห่วงแม่อยู่โอ้ยร้องไห้ทำไม <laughs> แม่ ถ้าพี่เขาจะมาทำห้องน้ำให้แม่ดีใจไหม แม่พูดว่าไงนะ ดีใจมาก
ส่วนเดี๋ยวเรื่องห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ครูเก๋ช่วยเป็นธุระให้หนูอีกทีนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามาทำต้องมีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะค่ะยินดีมากเลยค่ะเดี๋ยวจะคอยมาประสานงานให้นะคะ
ค่ะ แม่บอกว่า
สวย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะได้ เป็น
สวัสดีค่ะ
พี่ถามหน่อยได้ไหมว่าตอนที่หนูเดินไปเรียนนะหนูเดินไปตอนช่วงอายุเท่าไหร่ตอนอยู่ชั้นไหน
ป.1
ฮะป.1เลยเหรอ
บางทีก็ลำบากมากค่ะต้องอันนี้ ตากฝนด้วยแล้วก็อุ้มน้องด้วยค่ะ
อ๋ออุ้มน้องด้วยเหรอคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาทุนให้แม่เนาะแม่ดีใจไหมคะจะได้ทุน
นี่สบายหาเลยจ้าเนาะ
ภูมิใจมากค่ะที่มีพี่เขาช่วย
อันนี้จีนะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆนะคะ ที่หนูเอาให้แม่ค่ะ ค่ะ
พอหนูมาที่เนี่ยหนูรู้สึกว่า หนูอยากจะช่วยครูแบบเหมือนที่หนูเล่าให้ครูฟังคือมันทำให้หนูแบบมีพลังบวกอีกครั้งหนึ่งอะค่ะโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบไปมองถึงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งเล็กๆที่เราให้เขาก็เหมือนนะคะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการสำหรับเขามาก
หนูแบบเข้าใจเลยว่าทำไมครูแบบถึงคือต้องมีใจรักแล้วทำไมครูถึงแบบไม่อยากไปจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูยังแบบมีความคิดเลยว่าเอ๊ะฉันก็อยากอยู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็รอยยิ้มของผู้ปกครองรอยยิ้มของชาวบ้านรอยยิ้มของเด็กๆอนาคตของเด็กๆหรือว่าโอกาสของเด็กๆมันทำให้เราท้อไม่ได้ค่ะทำให้เราท้อไม่ได้เลย มันเป็นพลังบวกให้เราได้เยอะจริงๆค่ะ
ใช่
ในการดำเนินชีวิตของเรา
อิ๋วคิดว่าจริงๆเขาน่าจะได้รับการเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้อะค่ะ วันนี้อิ๋วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาดูเด็กๆในหมู่บ้าน มันได้เห็นอะไรแบบหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เห็น แล้วก็เราอยากจะเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่อยากจะแบบแบ่งปัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ หรือว่าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงราย สามารถมาที่โรงเรียนผาขวางวิทยานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sita Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ